สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้ยังคงอยู่ที่ราศีต่างๆเหมือนเดิมค่ะ ราศีที่เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็คือราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 22 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคม จุดแข็งของชาวราศีกรกฎนะคะ คือมีจินตนาการสูง ภักดี ขี้สงสาร เห็นอกเห็นใจ และหวงแหนสิ่งที่เขารัก จุดอ่อนค่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ มองโลกในแง่ร้าย ขี้สงสัย แล้วก็มีความเจ้าเล่ห์ สิ่งที่ชาวราศีกรกฎชอบนะคะ ศิลปะงานอดิเรก เขาจะรู้สึกผ่อนคลายเวลาเขาอยู่ใกล้น้ำนะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบชอบไปเที่ยวแบบ เขาเรียกอะไร ทะเลแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะ พวกเขาเนี่ย support คนที่เขารักได้ดีด้วยการใช้เวลาดีๆด้วยกันค่ะ แล้วก็ชอบที่จะมี moment ด้วยกันเนาะ ทานอาหารด้วยกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน สิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ ก็คือการพบปะคนใหม่ๆ การถูกวิจารณ์คนในครอบครัว หรือการเปิดเผยชีวิตส่วนตัว ชาวราศีกรกฎมีสัญชาตญาณ ที่ บางทีมันเหมือนเขาเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ ก็จะดูเหมือนมีความลึกลับนิดนึง แล้วก็จะแบบดู เข้าถึงยากนะคะ แล้วก็พวกเขาเนี่ย มีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายมากด้วย ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเขาเนี่ยค่อนข้างมาก คือ อารมณ์ อย่าไปแตะครอบครัวเขาเยอะนะคะ คนนี้คือเขาจะออกแนวแบบปกป้องปกป้องนิดนึงเนาะ แล้วก็ แต่ใดๆนั้นนะคะ จะบอกว่าถึง จะอ่อนไหวเพียงใดอันเนี้ยมันก็จะเป็นข้อดีด้วย เพราะเขาก็จะเห็นอกเห็นใจต่อความรู้สึกคนอื่นนะคะ ราศีกรกฎอยู่ในธาตุน้ำค่ะ เช่นเดียวกับราศีมีน นะคะ ราศีพิจิก พวกเขาใช้หัวใจนำทาง ซึ่งอาจจะทำให้เขา ปรับตัวกับโลกภายนอกเนี่ย ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะบางทีเหมือนแบบก็จะดูลึกลับ แล้วก็จะดูเหมือนแบบซับซ้อนเนาะ <laughs> ดูแบบควบคุมยาก เดาใจไม่ถูกไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ เขาก็ต้องการใครสักคนที่จะดูแลและเข้าใจและพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันกับเขา หากพวกเขาไม่ได้รับความรักและความอดทนมากพอ เขาจะมีอารมณ์ที่แปรปรวน และกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว โทษคนอื่น หรือแม้แต่กระทั่งปั่นหัวคนอื่น แม้ว่าเขาจะชอบช่วยเหลือ ผู้คนนะคะ แต่เขาก็มักจะเลี่ยงความขัดแย้งหรือการเผชิญหน้าโดยตรง และแม้ว่าเขาจะไม่เกรงกลัวผู้ที่มีอิทธิพลมากกว่า แต่ในความกล้าหาญของเขา เขาก็มักที่จะเลือกหรือชอบที่จะใช้ชีวิตด้วยความสงบ แล้วก็อยู่กับครอบครัวค่ะ เป็นคนแบบไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ แต่คือแบบถ้ามีเรื่องก็พร้อมสู้เหมือนกัน ชาวราศีกรกฎหรือเจ้าปูผู้กล้าหาญนะคะ พวกเขาเนี่ย บางทีก็ไม่รู้ถึงข้อดีในตัวเอง แล้วก็บางทีก็พาตัวเองทำตัวเองให้ลำบากนะคะ ในการดูแลผู้อื่นอยู่เสมอ บางทีเหมือน <laughs> เขาเรียกอะไร เหมือนจะช่วยอ่ะ เราก็อยากจะช่วยนะ แต่บางทีคือแบบมันมีแต่ใจไปไง มันไม่ได้มีแพลน มันไม่ได้มีความคิดตามไปด้วยเนาะ เลยบางทีแบบ เอ๊ะ หลงทางหรือเปล่า หรือแบบช่วยไปช่วยมาไม่รู้เลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นบทเรียนของเขาเหมือนกันว่า ใดๆก็ตามก่อนที่จะช่วยใครนะคะ เราจะต้องไปรอดก่อน เราจะต้องรู้วิธีก่อนนะคะ หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย เป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นเห็นเนาะ โดยการพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อน พอเราไปรอดคนรอบข้างเราก็จะไปรอดค่ะ ความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ พวกเขาใช้อารมณ์และความรู้สึกเป็นที่ตั้ง พวกเขามีความอ่อนโยนและห่วงใย มักจะแสดงความอ่อนไหวอยู่บ่อยครั้ง เขามองหาใครสักคนที่เข้าใจเขาโดยที่ไม่ต้องบอก และชอบที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน ชอบที่จะ มีความผูกพันทางอารมณ์ อารมณ์ประมาณว่าแบบมี deep conversation กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบคุยกันเรื่องลึกซึ้งเนาะ คุยกันเรื่องที่แบบมีความหมาย พวกเขาไม่ชอบอะไรที่ฉาบฉวยวูบวาบ หรือว่าดูไม่น่าเชื่อถือนะคะ ด้วยความที่ชาวราศีกรกฎเนี่ย เขาไม่ชอบเป็นฝ่ายเริ่ม ทีเนี้ยมันก็เลยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันเวลาเขาจะมีความสัมพันธ์ เขาจะรอจนกว่าเขาจะพบ คนที่เขารู้สึกปลอดภัย อยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็นอิสระ แต่ใดๆก็คือ มัน อดไม่ได้เนอะด้วยความที่แบบเขา emotion เยอะเนอะบางทีคือสงสารคนอื่นมากอะอุทิศชีวิตเพื่อคนอื่นมากก็กลายเป็นแบบทำตัวเองเศร้าเหมือนกันหรือว่ากลายเป็นไปเจอความรักที่แบบ เป็น toxic relationship เนอะคือแบบ เหมือนยังไงอะรักเพราะสงสารอะกลายเป็นแบบนั้นไป ในอีกด้านหนึ่งนะคะพวกเขาเนี่ยจะพยายามอย่างมากเลย ที่จะรักษาความเป็นครอบครัวไว้ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เขาดึงดูดใครที่เห็นแก่ตัวเข้ามาได้ง่ายนะคะคือเหมือนแบบ ด้วยความที่รักครอบครัวมากอะค่ะพอใครเข้ามารู้นะว่าเขาไม่ดีแต่เหมือนแบบความที่อยากรักษาความเป็นครอบครัวไม่ได้อะ ก็ตัดสินใจแก้ปัญหาลำบากเหมือนกันแถมถ้าไปเจอคนที่แบบ มาทรงอ้อนๆเลยหรือแบบคนที่รู้จุดอ่อนเนาะ ยิ่งออกยากไปใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เขาจะต้องเรียนรู้แล้วก็เป็นบทเรียนของเขาอีกเช่นเดียวกันในการ ดูหรือเลือกใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ในใดๆก็ตามเนี่ย ความยากของการเลือกคู่ของเขาอีกอย่างก็คือเขาจะมีความหัวโบราณไปสักหน่อย คือ รักใครก็ ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งแล้วเนาะแล้วก็มีความแบบอยากประคับประคองครอบครัว ทีเนี้ยอีกด้านหนึ่งก็คือบางทีอ่ะจะด้วยเขาสงสารหรืออะไรก็ตามบางทีหรือปกป้องคนในครอบครัวมากเกินไปอะค่ะ พอเหมือนมีคนหวังดีเนาะเหมือนอาจจะแบบอยากบอกอะว่าแบบเฮ้ยมันความรักที่ยูมีอยู่มันไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าแบบ หวงแหนมากปกป้องมากก็เลยเหมือนแบบ รู้สึกไหมว่าที่เป็นอยู่มันไม่แฮปปี้ก็รู้สึกแต่ เขาเรียกอะไรเหมือนตายเพราะอีโก้ตัวเองเหมือนกันเนาะ เวลาเจอความรักที่ไม่ดีนะคะมันเหมือนแบบ เป็นเหรียญสองด้านที่เขาจะต้องดูแลจัดการใจของเขาให้ดีเวลา เขาเจอใครสักคนเอาให้แน่ๆว่าแบบอันนี้รักหรือสงสารหรือแบบ เอออห่อหมกไปแล้วก็จะต้องไปให้ถึงที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังนิดนึง ครอบครัวในมุมมองของ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ชาวกรกฎนะคะเขาจะเป็นสัญลักษณ์ที่แบบ โดดเด่นที่สุดในเรื่องของครอบครัวมากกว่าทุกๆราศีเลย เขาจะมีความผูกพันกับครอบครัวมาก ซึ่งถ้าในวัยเด็กเขาได้รับการเติมเต็มที่ดีนะคะหรือเลี้ยงดูมาที่ดีเนี่ย จะเป็นพ่อคนแม่คนได้แบบดีเยี่ยมเลย ถัดมาค่ะมาดูเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นที่พึ่งพิงได้นะคะ ขยันขันแข็ง ถ้าได้รับมอบหมายมาเนี่ย เขาจะเพียรพยายามทำมันให้สำเร็จ โดยปกติจะทำงานคนเดียวได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กับบริษัทหรือองค์กรที่เขาทำงานด้วย การงานและความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวกรกฎ เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆ พวกเขาจะใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และค่อยๆสร้างความมั่นคงของเขา เขามีทักษะที่ดีในการบริหารการเงิน ไม่เฉพาะแค่ตัวเองดูแลเก่งนะคะ ถ้ามีคนในครอบครัวที่เขาสามารถเข้าไปช่วยได้เนี่ย เขาก็จะสามารถ ช่วยสอดส่องดูแลให้กับคนอื่นๆได้เช่นเดียวกัน ผู้ชายราศีกรกฎ ความยากก็คือ เขาจะลังเลอะค่ะ ใช้เวลานานเหมือนกันว่ากว่าจะแน่ใจว่าคนนี้ใช่ สำหรับเขาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นคนที่เข้าหาคนอื่น จริงๆถ้าคุณสนใจเขาแล้วเข้าไปหาเขาเนี่ยจะง่ายกว่ารอเขาเข้ามาหานะคะ แล้วก็ถ้า เคียงบ่าเคียงไหล่เนาะ เป็นไกด์นำให้กับเขาเนี่ย สิ่งนี้จะช่วยเขามากเลย เพราะบางทีเหมือน <laughs> เขาอยู่ในอารมณ์เยอะเนี่ย บางทีต้องมีคนนึงเป็นเหตุผลให้เนาะ มันก็จะเป็นคู่แมทช์ที่เป็นหยินหยางให้กันและกันนะคะ บทอ่อนไหวเนี่ยเขาก็จะอ่อนไหวมากมากนะ แล้วก็จะอินกับการปกป้องมากไป อารมณ์เหมือน ขี้หึงขี้หวงหน่อยนึงเนาะ แต่ความน่ารักคือ เขาจะไม่จีบเล่นนะคะ จะไม่เตาะเล่น คือถ้าคุยก็คุย ไม่ฉวยโอกาสนะคะ ผู้ชายราศีกรกฎเนี่ย เป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็สนุกกับการดูแลผู้อื่น เขาจะชอบที่จะได้ปกป้องใครสักคน แล้วก็จะรู้สึกดีนะคะ ถ้าคนที่เขาชอบเนี่ยสนใจในตัวเขานะคะ การพูดกับเขาดีๆด้วยคำที่อ่อนหวานเนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจได้มากเลย ชอบนะคะ ชอบคนพูดด้วยดีๆ พูดจาหวานๆ พูดจาอ่อนโยน พูดจาให้เกียรตินะคะ แต่ก็ <laughs> ยังคงติดในเรื่องของอารมณ์เหมือนเดิมเลย คือก็จะมีความเหวี่ยงนิดนึง มองโลกในแง่ร้ายบ้าง ติดแฟนบ้าง แต่ถ้าคือมองรวมๆแล้วว่าความน่ารักเขาก็มีอยู่เยอะเนาะ แต่อาจจะต้องแบบอาศัยความเข้าใจ ให้กับเขาสักนิดนึง ถัดมาผู้หญิงชาวกรกฎค่ะ โดยบุคลิกภาพเนี่ย ชาวราศีกรกฎก็ซับซ้อนโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ เธอค่อนข้างติดบ้าน แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นอนุรักษ์นิยม เป็นคนที่ค่อนข้างเปราะบางอ่อนไหว ชอบใช้เวลากับความรักและคนที่เธอรักนะคะ ถ้าเธอได้รักใครแล้วเนี่ย เธอจะทุ่มเทหมดใจเลย แล้วก็จะจงรักภักดีกับคนคนนั้นมาก หากอยากเอาชนะหัวใจของเธอ คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนค่ะ ฟังและเคารพในสิ่งที่เธอต้องการ มีความเป็นสุภาพบุรุษ มีความโรแมนติก อยู่กันด้วยความเคารพ ความศรัทธา แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ที่สำคัญเธอไม่ชอบอะไรฉาบฉวยเลย คือถ้าคิดจะจีบเล่นๆนี่ next station ได้เลยนะคะ คนนี้ไม่ชอบแบบ คุยเล่นนะคะ ถ้าอยากคุยขอคุยจริงจังมากกว่า หรือถ้าเป็นเพื่อนก็เอาให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ